สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้เราก็เจอกันสำหรับวันศุกร์หรรษานะครับศุกร์ที่ สิบหกเนาะนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายตลาดอาจจะเหงาๆนะนะครับ ตลาดไม่ได้หยุดนะครับ ติดลุ้นหวยกันอยู่ นะครับ วันนี้หวยออกเนาะนะครับ โอเค อันดับแรกเรามามอง time frame day กันครับ day จบแบบนี้นะครับ เป็นในลักษณะของอะไรครับ ถ้ามาประกอบกันเป็น พี เอ buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ พี เอ buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งถ้าเรามองจริงครับ กรอบในการ sideway ที่เราเทรดเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ไปไหนเลยนะเนี่ยนะครับ อยู่บริเวณตลอดเนี้ย อยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาติดตรงนี้นะครับ มันเคยเป็นในลักษณะของตัวเนี้ยที่เคยกลายเป็นในส่วนของตัว supply zone นะครับ กลายเป็น flip zone มาถึงตรงนี้มันกลายเป็น demand zone แทนนะครับ การที่เขาจะเบรกขาลงลงมาได้นะครับ เขาควรหลุดตรงนี้ลงมาให้ได้นะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาได้นะครับ เป้าหมายต่อไปของเขาคือตรงนี้นะครับ คือขอให้หลุดก่อนนะครับ ถ้าไม่หลุดก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเขาจะขึ้นครับ แต่ถ้าเขาจะขึ้นนะครับ เขาต้องยืนเหนือโซนบริเวณ หนึ่งเก้าแปดสาม ให้ได้นะครับ หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ กับบริเวณ หนึ่งเก้าสองแปด นะครับ อันนี้คือในส่วนของโซน sideway ของตัว Time Frame Day นะครับ อย่างที่พี่หมีเตือนไปเมื่อวานนะครับ ตอนกราฟลงมาถ้าไม่หลุดนะครับ ให้พิจารณากำไร เอส แอล เอาไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวมีข่าวนะครับของตัว อี ยู ขึ้นมา ผลปรากฏว่า อี ยู ขึ้นดอกเบี้ยต่อครับ ตามคาดนะครับ ตามที่เขาบอกแหละว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ย พอขึ้นเสร็จเป็นไงครับ กดดัน ยู เอส ดอลลาร์ให้ต่ำลงนะครับ เดี๋ยวไปดูในหน้าเว็บไซต์ เดี๋ยวพี่หมีแปะลิงก์ให้นะครับ อ่า นะครับ ว่าในข่าวตัวนี้มันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยววิเคราะห์เชิงเทคนิคใส่รูปกราฟใส่รูปอะไรให้พวกเราด้วยนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ มาดูกราฟครับ พอเราเห็นแล้วนะครับว่า Day เป็นลักษณะของตัว พี เอ buy ไม่สมบูรณ์นะครับ กรอบ sideway ของตัว Time Frame Day ถ้าเรามองนะครับ กรอบ sideway ของ Day เนาะนะครับ กรอบ sideway ของ Day จะอยู่โซนบริเวณประมาณตรงนี้ครับเมื่อวานนะครับ จะอยู่โซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ กับบริเวณ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง ตัวนี้เป็นลักษณะของ Day ที่อยู่ในลักษณะของการ sideway อยู่ ถ้าเราสังเกตในส่วนของตัวเส้น อี เอ็ม เอ ดี ครับ เห็นไหมครับ อ่า ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย นะครับ เทรนระยะกลางกับเทรนระยะสั้นยังเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ ยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ Time Frame Day เนาะนะครับ เมื่อวานก็มีข่าวเล็กๆน้อยๆ ให้เราพอได้ชื่นใจหอมปากหอมคอ เราก็ได้ขา sell พักตัวตรงนี้ลงมานะครับ ตอนนี้นะครับ Day เป็น พี เอ buy ไม่สมบูรณ์นะครับ เกิดใต้บริเวณแนวต้านนะครับ บริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขาขึ้นมา test ครับ คือในส่วนของตัวปลายไส้วันที่มีข่าวเฟดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame เล็กต่อครับ ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของตัว time frame เอช สี่ เนาะนะครับ เดี๋ยวพี่มีขอปรับ indicator นิดนึงเนาะ อ่ะโอเค ในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ ถ้าเราอ่าน time frame เอช สี่ ครับ จากโซนบริเวณตัวนี้นะครับ เป็นในลักษณะของตัว พี เอ buy นะครับ พี เอ buy ที่ยาว แปด เมตรนะครับ ขึ้นมาประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย จุดนะครับ อันนี้คือลักษณะของการถึง ที พี ละนะครับ ซึ่งโซนบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เขาเคยขึ้นมาทดสอบแต่เขาไม่ผ่านแล้วเขาเกิดการกลับตัวกลับลงไปนะครับ ถ้าเรามองกรอบ sideway ของ time frame เอช สี่ ครับ เอช สี่ เขากำลังจะสร้างกรอบในการ sideway ใหม่ หรืออาจจะกลับลงไปต่อเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะสวยนะครับ เขาควรจะหลุดอะไรครับ หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ตัวนี้ลงมาให้ได้ นะครับ ควรจะหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ตัวนี้ลงมาให้ได้นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัวนี้ควรจะหลุดลงมาให้ได้ เพราะในส่วนของตัว สองร้อย หนึ่งร้อย นะครับ สองร้อย เนี่ยยังเป็นเทรนแนวโน้มขาลงนะครับ อันนี้ยังเป็นลงนะครับ หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของการที่เราเรียกว่าการ sideway นะครับ ห้าสิบ เป็นลักษณะของการ sideway เขาควรจะเบรกเส้น อี เอ็ม เอ ลงมาให้ได้ครับ และมันจะสวย เนาะ แล้วมันจะสวยเนาะ จังหวะที่เขาเบรกลงมา ระวังครับ ระวัง อาร์ เอส ไอ สิบสี่ ไม่ผ่าน อาร์ เอส ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือโซนในการเฝ้าระวัง ซึ่งถ้าสามารถเขาสามารถเบรกลงมาได้เหรอพี่หมี เขาจะลงมาถึงตรงไหน นี่ครับ โซนบริเวณที่เขาจะลงมาถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า ครับ กับบริเวณ หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ ที่เราจะมองเป็นโซนแรกนะครับ สี่ห้า มอง สี่ห้า เป็นโซนแรกเนาะ นะครับ คือทำไมมองโซนนี้นะครับ จาก พี เอ Sell ลงมา เห็นไหมครับ กลับขึ้นมา test ตรงนี้และกลับลงไปต่อ จุดตรงนี้เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวทิศทาง time frame เอช สี่ นะครับ ถัดมาครับ เรามาดูกันในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง กันนะครับ time frame เอช หนึ่ง เมื่อวานนะครับ เราได้ sell จากบริเวณตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมพี่หมีให้รอบริเวณตรงนี้ อย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามองจากโครงสร้างราคา นะครับ ถ้าเรามองจากโครงสร้างราคา โซนบริเวณตรงนี้ครับ คือในส่วนของตัว lower high ของ time frame เอช สี่ นะครับ ถ้าเขาจะลงต่อ เขาไม่ควรที่จะขึ้นสูงกว่าตรงนี้ เพราะอะไรครับ ถ้าคุณขึ้นสูงกว่า นั่นเท่ากับว่าคุณทำลายเทรนขา sell กราฟมันจะกลับเข้าสู่การ sideway แบบเต็มรูปแบบอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ขึ้นมาไม่ผ่านครับ ก็กลับลงไปพักตัวนะครับ ซึ่งถ้าเรามามองตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นในลักษณะของตัว demand อ่า เป็นลักษณะของตัว supply zone time frame เอช หนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาได้นะครับ จะหลุด เอช หนึ่ง หลุดยังไงให้สวยเหรอนะครับ ถ้าสาม ถ้าถามพี่หมีมุมมองพี่หมีนะครับ ถ้าจะสวย ถ้าจะชัวร์นะครับ หลุดโซนบริเวณตรงนี้ลงมาให้ได้ครับ นะครับ หลุดโซนบริเวณตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเขาไม่หลุดนะครับ เขามีโอกาสที่จะสร้างกรอบในลักษณะของการ sideway ใหม่นะครับ แต่ถามว่าทำไมยังมองว่ากราฟจะมีโอกาสลงมาพักตัว ถ้าเราสังเกต เอช สี่ แท่งนี้นะครับ เป็นในลักษณะของ pin sell ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า คราวนี้ครับ เรามาวางแผนการเทรดกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้แผนการเทรดและทิศทางการเทรดของเราจะเป็นยังไงนะครับ พี่หมีขอย่อกราฟนิดนึงครับ อันดับแรกเลยครับ เรามามองกรอบก่อนเลยนะครับ อันนี้คือกรอบของ Day นะครับ กรอบใหญ่ของ Day เนาะ หนึ่ง เก้าแปดสาม นะครับ กับ หนึ่งเก้าสองหก นะครับ การที่เขาจะขึ้นไปได้นะครับ เขาจำเป็นจะต้องเบรกกรอบ day ให้ได้ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวโซนเล็กที่เราจะมองกันนะครับ โซนเล็กที่เราจะมองกันคือโซนบริเวณตรงนี้ครับ ถ้ากราฟครับกลับลงมานะครับ เกิดเป็น พี เอ sell ได้นะครับ เกิดเป็น พี เอ sell ได้เนาะนะครับ จุดตรงนี้ครับคือจุด ที พี ที่เขาจะมีโอกาสลงมานะครับ อ่า ซึ่งถ้าไม่หลุดครับ เขาจะเกิดในลักษณะของสัญญาณการกลับตัวนะครับ ในส่วนของตัว time frame เล็กนะครับ จุดขา buy ที่เราจะ buy กลับขึ้นมาครับ มองแค่ตรงนี้แหละนะครับ มองแค่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเขาอยากจะหลุดให้ได้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เทรนขาลง เขาต้องเบรกตรงนี้ให้ได้นะครับ เทรนขาขึ้นเขาต้องเบรกตรงนี้ให้ได้ และจุดที่เขาจะขึ้นมาครับ สองโซนนี้ครับ อ่า นะครับ สองโซนนี้ ซึ่งถ้าใครตกรถไม่ต้องเสียใจครับ ถ้าเขาหลุดลงมาได้ เดี๋ยวเขากลับขึ้นไป retest อีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะลงมาใหม่นะครับ อันนี้คือโซนในการมองครับว่าเฮ้ยแผนการเทรดตรงนี้เราจะดูยังไง หรือถ้าลงมาแล้วตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ ลงมาแล้วตรงนี้ไม่ผ่านเกิดลักษณะของการ sideway นะครับ ให้เรารอดู พี เอ ครับว่าโซนบริเวณนี้จะเกิดเป็นในลักษณะของตัว พี เอ buy หรือ พี เอ sell เกิดขึ้นให้เราได้เห็นนะครับ ดูครับว่าเขาจะเป็น พี เอ ในรูปแบบไหนให้เราได้เล่นนะครับ แต่ถ้าเป็น พี เอ buy ขึ้นมาไม่ผ่าน เขาก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละครับ แต่ถ้าเป็น พี เอ sell ลงมานะครับ โอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ก็มีนะครับ กราฟมีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ ให้เรามองโซนบริเวณตรงนี้ให้ดีนะครับ มองสองโซนนี้เอาไว้ให้ดีเนาะ ว่าถ้าจะไปต่อคุณควรจะไปตรงไหนนะครับ ถ้าจะหลุดคุณควรจะหลุดตรงไหนนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวแผนการเทรดในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามามองปัจจัยเศรษฐกิจที่สำคัญกันครับ ว่าปัจจัยเศรษฐกิจที่สำคัญมีอะไรกันบ้างนะครับ ปัจจัยเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ วันนี้เนาะนะครับ มีในส่วนของตัวนี้ครับ บ่ายสองนะครับ อี ซี บี นะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น บ่ายสอง บ่ายสามครึ่ง สี่โมงนะครับ หกโมงสี่สิบห้านะครับ อ่า วอลเลอร์ นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า สมาชิกเฟดนะครับ สิ่งที่เขาจะโดนถามครับ เกี่ยวกับนโยบายทางด้านดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักลงทุนก็เห็นนะครับว่า เฮ้ย อ่า ตัวเลขเงินเฟ้อมันมีนัยยะนะนะครับ แล้วคุณชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ มันมีปัจจัยในการมองครับ อย่างที่บอกขึ้นมาตอนนี้นะครับ แบงก์มีโอกาสล้มมีแต่เจ็บกับเจ็บนะครับ โอเค สำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์เรามาเจอกันในการวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ